สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องของเจตาพารวยเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ ประวัติของเลขล็อกหนองบัวค่ะ วันที่สิบค่ะพี่น้อง เลขล็อกหนองบัวเข้าไป ล่างบนเจ็ดศูนย์เก้าล่างหนึ่งเจ็ดค่ะ เลขล็อกหนองบัวเข้าไป แบบบ่แม่นตัวเน้นตัวเจาะนะคะ แต่ว่าก็เต็มเต็มแบบบ่ได้กลับค่ะล่างหนึ่งเจ็ดเนาะ มี เอฟ ซี ตามบ่เนาะเลขล็อกหนองบัว มีไผใดไผมานำเพิ่นบ่เนาะค่ะ มีไผใดบ่เนาะเลขล็อกหนองบัวเนาะ คลิปนี้จะมีอยู่สี่ท่านเนาะค่ะ จะมีเลขล็อกหนองบัว อเพชร เลขล็อกอุดรแล้วค่ะ เจตาพารวยค่ะ สี่ท่าน ถ้าใครชอบก็ถ้าติดตามเนาะค่ะ ถ้าติดตามรับชมเบิ่งแนวทางของเพิ่น มีเขามีรุดเนาะค่ะ กราบขอบคุญขอบคุณเลขล็อกอุดรเนาะค่ะ เอ้เลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะ ล็อกหนองบัว แนวทางใหม่เพิ่นมาแล้วพี่น้องใครจะตามต่อเตรียมแคปหน้าจอเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกหนองบัวค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเอามาตามต่อตามใหม่วันที่สิบสองของเลขล็อกหนองบัว รุ่นกันใหม่เนาะค่ะรุ่นกันใหม่ไผบ่ทันใดนำเลขล็อกหนองบัวก็พิจารณาเบิ่งในคลิปนี้เนาะค่ะลาวพัฒนาวิ่งรูดของเลขล็อกหนองบัวค่ะ เพิ่นให้มาสามกับแปดสองตัวสี่หางสามหนึ่งสามศูนย์แปดสี่แปดสามเบิ้ลสามสามแปดแปดค่ะสามตัวสามหางสามแปดสี่แปดสามศูนย์สามสามแปดค่ะ วิ่งรูดเด่นเด่นที่สามล่องที่แปดค่ะสองหางสองตัวสามศูนย์แปดสามค่ะเพิ่นเน้นเนาะเน้นหางเดียวสามตัวค่ะสามตัวหางเดียวค่ะเลขล็อกอุดรให้มาแปดสามศูนย์ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเลขล็อกอุดรเนาะเลขล็อกอุดรเอ้ยเลขล็อกหนองบัวอ้าวเจตาคือผิดดีแท้เจ้าเลขล็อกหนองบัวค่ะ หนองบัวกับอุดรอุดรมันใกล้กันเนาะพี่น้อง มันติดกัน หนองบัวอุดร เจตาก็เลยเว้าผิดอยู่เรื่อย ต่อไปค่ะต่อไป อเพชรค่ะ ของอเพชรหลุดไปเนาะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าบ่พี่น้อง งวดที่ผ่านมาก็หลุดไปตอนนี้วันที่แปด สองงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลุดก็คือหลุดเนาะค่ะหลุดแล้วหลุดเลยเนาะ วันที่แปดก็หลุดวันที่สิบก็หลุดเอาคือมีแต่หลุดแท้เจตา เอฟซี ชัดเจนพี่น้องแนวทางเนาะค่ะ แนวทาง มีเขามีหลุดเนาะค่ะ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนอเพชรเนาะค่ะแนวทางเพิ่นหลุดไป แนวทางบ่เดินบ่เข้า ขอโทษขออภัยแทนอเพชรเนาะ เอามาลุ้นกันใหม่ไปต่อค่ะกราบขอบบุญขอบคุณอเพชรค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง วิ่งรูดของอเพชรค่ะแนวทางใหม่เพิ่นวันที่สิบสอง วิ่งรูดให้มาหกกับสองค่ะ สองตัวสี่หางหกหนึ่งหกสองสองเจ็ดสองแปด เบิ้ลก็จะมีหกหกสองสอง สามตัว หกสองเจ็ดค่ะสองหกหนึ่งหกสองแปดค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นเด่นเด่นหกล่องล่องสองค่ะ ล่องที่สอง สองตัวสองหางเน้นมาหกสองค่ะกับสองแปด หนึ่งหางค่ะเพิ่นเน้นให้สามตัวอเพชร หกสองแปด เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับอเพชรเนาะ ใครจะไปต่อกับอเพชร แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอไว้ ไปวันที่สิบสองเนาะค่ะเป็นวันศุกร์เนาะ เจตาลงให้มือหนึ่งก่อนมือหนึ่งเนาะค่ะ ก่อนหนึ่งวันเนาะเป็นวันศุกร์ ศุกร์ที่สิบสอง ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งค่ะ แคปหน้าจอค่ะอ่ะไปต่อไปต่อ เลขล็อกอุดรนี่จะเป็นอุดรแท้เนาะพี่น้อง เลขล็อกอุดร หนึ่งเจ็ดตัวเน้นตัวเจาะค่ะ วันที่ สิบที่ผ่านมาเนาะ เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดตัวเน้นตัวเจาะ จับตามองเด้อพี่น้องเลขล็อกอุดร เอฟ ซี เนาะบ่เป็นตะมองขามเด้อเนาะพี่น้องเนาะเลขล็อกอุดร หนึ่งเจ็ดค่ะตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นเข้าวันที่สิบ ล่าง ไปจะแต้มตามต่อกะเตรียมแคปหน้าจอเนาะค่ะตามต่อ เลขล็อกอุดรของวันที่สิบสองเนาะค่ะ ของวันที่สิบสอง ลาวพัฒนา ออกสองทุ่มครึ่งค่ะ ใครชอบคลิปนี้ชอบเลขล็อกอุดรก็เตรียมแคปหน้าจอเนาะค่ะ แคปไว้ไปพิจารณากันวันที่สิบสองวันศุกร์ ชอบก็จัดเนาะค่ะ ขัดก็ผ่าน เลขล็อกอุดรค่ะลาวพัฒนาวิ่งรูด เพิ่นให้มาสี่กับศูนย์ค่ะสี่กับศูนย์ สองตัวสี่หาง สองตัวสี่หาง สี่ห้าสี่หกศูนย์หนึ่งศูนย์สอง เบิ้ลก็จะมีสี่สี่ศูนย์ศูนย์ สามตัวนี่สามหางค่ะสามตัว สี่ศูนย์สองค่ะศูนย์สี่หกศูนย์สี่ศูนย์ วิ่งรูดของล็อกอุดรเด่นที่สี่รองที่ศูนย์ค่ะ เน้นสองตัวสองหางสี่หก ศูนย์สอง สองหางค่ะเพิ่นเน้นสามตัว สี่ศูนย์สองศูนย์สี่หกค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเลขล็อกอุดรเนาะค่ะ บ่มีแนวแน่นอนเด้อค่ะเป็นเพียงแนวทางเนาะ เป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง มีเขามีหลุด แคปหน้าจอค่ะได้ไปต่อ ใครจะตามกับเลขล็อกอุดรชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะเป็นวันที่สิบสองวันศุกร์สองทุ่มครึ่งค่ะลาวพัฒนา เอามาไปต่อ ของเจตาเองพี่น้องหลุดไปว่าเขาจักตัว เว้าคักเว้าแน่บ่เขาหลุดไป เป็นตะนายเนาะพี่น้องเนาะ แปดตัวหนึ่งวันที่แปดที่ผ่านมา วันที่สิบหลุดไปบ่เดินจักตัวไหม ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะ กราบงามๆขออภัยหลายๆ หลุดไปอีกแล้ว หลุดไปอีกแล้วของเจตา มาหลุดดูแทละเจตาว่าติ แต่ว่าวิ่งรูดผัดเข้าไปแน่อยู่เนาะ เข้าไปตัวเดียวสองตัวมาหนึ่งตัวบัดวันที่สิบเราไป ไปอ่อนซ่อน มาใหม่แล้วค่ะมาใหม่มาใหม่แล้ว ตามต่อเนาะ เอฟ ซี ผู้น่าฮักของเจตา อ่า ตามคือเก่าเจตาเป็นกำลังแรงใจให้คือเก่าว่าซั่น กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังมาให้กำลังแรงใจเจตาเนาะ กำลังใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่เนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอามาตามต่อไปใหม่เนาะ หลุดแล้วหลุดเลย วันที่สิบก็หลุดไปคักแน่ หลุดแล้ว บ่เข้าจักตัว ชัดเจน หลุดคือหลุดของเจ๊ตา วิ่งรูดค่ะ เจ๊ให้มาแล้ว เจ๊ให้ห้ากับแปดค่ะ ห้ากับแปด สองตัวนี่สี่หางค่ะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง แปดสี่ แปดห้าค่ะ เบิ้ลจะมีห้าห้ากับแปดแปด สามตัวสามหาง ห้าแปดสี่ แปดห้าศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์ค่ะ เอาไผชอบกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ เป็นแนวทางของเจ๊ตาพารวย อะไรก็ไม่แน่นอนเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ หลุดไปกราบขอโทษขออภัย มาลุ้นกันใหม่วันที่สิบสองเนาะค่ะ ลุ้นกันใหม่ไปต่อกับเจ๊ตา แต่ว่าชอบว่าบ่ชอบก็ผ่านไปเนาะค่ะ อ่า เอฟซี ใหม่เข้ามา ที่เพิ่นเข้ามาติดตามเจ๊ตากะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เนาะ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ แล้วก็แคปหน้าจอไว้ค่ะ ชอบของผู้ใด เอาไปลุ้นกันพิจารณาเบิ่งเอา เอาไปเปรียบเทียบใส่กันเนาะค่ะ เลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเนาะ อ่า เลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีวันศุกร์สองทุ่มครึ่งค่ะ ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ